ครับเพื่อนๆตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมาลองสัญญาณกันแล้วนะครับ ตอนนี้ผมได้เอาเสาอากาศที่เราประกอบเสร็จแล้วนะครับ มามาตั้งแขนไว้บน มาล็อกไว้กับไอตัวเสาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองอจูนช่องนะครับ แล้วก็ดูว่าเสาแต่ละอันเนี่ยรับสัญญาณได้ยังไงนะครับ ถ้าเพื่อนๆหรือลูกค้านะครับมาซื้อกล่องดิจิตอลไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในกล่องนั้นนะครับ ว่าอุปกรณ์ในกล่องมีอะไรบ้าง ก็โดยทั่วไปนะครับ ถ้าเราได้รับกล่องรับซื้อสัญญาณกล่องรับดิจิตอลมานะครับ อุปกรณ์โดยทั่วไปที่ให้มาก็จะมีประมาณนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรนะครับส่วนมากโดยทั่วไปเขาก็จะแถมนะครับ รีโมทนะครับ แล้วก็ถ่าน เอ เอ นะครับสองก้อนนะครับ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ อันนี้สายสำหรับทีวีจอแบนนะครับ จะใช้สายนี้ก็จะชัดกว่านะครับ หรือถ้าทีวีของบ้านใครนะครับ เป็น ทีวีรุ่นเก่าหรือเป็นจอจอนูนนะครับ ไม่ไม่ใช่จอแบนนะครับ ก็ต่อผ่านช่อง เอ วี นะครับ Audio Video ได้นะครับ โดยสีเหลืองจะเป็นสัญญาณภาพ สีขาวกับสีแดงจะเป็นสัญญาณเสียง แล้วก็นี่จะเป็นกล่องดิจิตอลนะครับ ก็เดี๋ยวผม ทีวีผมเป็นจอแบนนะครับ นะครับก็จะเอาสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ที่ฝั่งหนึ่งเนี่ยเราต่อเข้ากับ หลังทีวีแล้วนะครับ มันจะมี เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง สอง สาม นะครับ อันนี้ก็ก็แล้วแต่ว่าเราเสียบช่องไหนนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเลือกให้มันถูกนะครับ ผมก็จะเสียบนี้ตรงนี้เข้าไปนะครับ คือ เอช ดี เอ็ม ไอ หรือ เอ วี ใช้แค่อันใดอันหนึ่งนะครับ ผมจะใช้ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ส่วน นี่เป็นเสาอากาศนะครับ อันนี้จะเป็นเสาอากาศนะครับที่ ที่เราเพิ่งต่อมานะครับ ก็จะเสียบเข้าที่หลังกล่องนะครับ จากนั้นเราก็จะเสียบปลั๊กเปิดทีวีได้นะครับ เมื่อเราเปิดขึ้นมานะครับ ถ้าเราเลือกนะครับ ไฟที่กล่องก็จะติดนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเราเลือกช่องรับสัญญาณถูกนะครับ ภาพของกล่องดิจิตอลมันก็จะขึ้นจอให้แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนเปิดขึ้นมาต่อสายแล้วภาพมันไม่ขึ้นก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้เรามาเลือกนะครับ เลือกรับช่องสัญญาณให้ถูกนะครับ ให้เลือก Input นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าของผมเนี่ยจะต่อกับช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ เบอร์สองไว้นะครับ อ่าก็ถ้าทีวีใครเนี่ยมันมันมีให้ให้รับหลายช่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่อง เอ วี นะครับ ของผมจะมีอยู่สองช่องนะครับ แต่ผมไม่ได้ใช้ อันนี้ผมจะต่อช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ เบอร์สองนะครับ ให้มันตรงกันนะครับ อยู่ที่ว่าเราต่อหลังทีวีกับอะไร อ่า ตอนนี้ภาพก็มาแล้วนะครับ คือกล่องเนี่ยถ้าไม่ได้จูนมันจะจูนให้อัตโนมัตินะครับ แต่เดี๋ยวผมจะขอออกไปก่อนนะครับ จะไปเริ่มจูนให้ ครับวิธีการจูนช่องนะครับ ถ้าลูกค้าที่ซื้อกล่องจากร้านนะทางร้านจะจูนให้นะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ซื้อกล่องไปแล้วไม่ได้จูนหรือจะจูนเองนะครับ ให้เลือกรับสัญญาณเป็น ดี วี บี ที สอง นะครับ หรือว่าในในบ้านเราในประเทศไทยเนี่ยจะส่งเป็นแบบ Digital Video Broadcasting นะครับ ที สอง ถ้าใช้เสาอากาศ ที่เป็นก้างปลานะครับ ห้า อี นะครับ เสา ไฟเลี้ยงเสาอากาศเนี่ยจะเลือกเปิดหรือไม่เปิดก็ได้นะครับ แต่นี้ผมผมถ้าใช้เสาภายในซึ่งมันต้องใช้ไฟเลี้ยงจากกล่องนะครับ จ่ายไปเลี้ยงที่เสาอากาศ อันนี้จะต้องเปิดด้วยนะครับ แต่อันนี้ผมไม่ได้ใช้ผมก็จะปิดไว้นะครับ จากนั้นก็จะเลือกค้นหาช่องอัตโนมัตินะครับ เครื่องก็จะเริ่มทำงานก็จะเริ่มสแกนช่องนะครับ ก็จะเริ่มสแกนจากช่องหนึ่งไปจนถึงช่องหกสิบเก้านะครับ ความถี่แต่ละช่องเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะครับ อาจจะเริ่มตั้งแต่ประมาณ สองสามร้อยเมกะเฮิรตซ์นะครับไปจนถึงแปดเก้าร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเครื่องกล่องรอกล่องจูนอัตโนมัติใช้เวลาประมาณสัก สามถึงห้า นาทีนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะเห็นว่าเริ่มรับได้บางช่องแล้วนะครับ เดี๋ยวช่องรายการจะทยอยค้นหาไปเรื่อยๆนะครับ จนครบแล้วเดี๋ยวมันจะหยุดเองนะครับ ทีนี้เราต้องมาสังเกตนิดนึงว่าหลังจากที่เขาจูนช่องครบหมดแล้วนะครับ เรารับสัญญาณได้กี่ช่องนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมัน กล่องมันจะสรุปออกมาให้ให้เราดู ครับก็ตอนนี้ ช่องรายการทั้งหมดก็ถูกจูนแล้วนะครับจากภาพก็จะเห็นว่าเรารับได้ทั้งหมด ยี่สิบแปด ช่องนะครับ แต่มันจะมีบางช่องช่องเพื่อการศึกษานะครับ ก็ตอนนี้เขายุติออกอากาศละนะครับก็โดยทั่วไปก็จะประมาณ ยี่สิบ กว่าช่องนะครับ ทีนี้อย่างหนึ่งที่อยากให้เพื่อนๆเช็คกันนิดนึงนะครับก็คือให้เราเอารีโมทของกล่องรับสัญญาณขึ้นมานะครับให้กดคำว่า
คือเรื่องของที่จอดนะแต่เดี๋ยวนี้มันมี เอ็ม อาร์ ที ขึ้นนะถนนแปลงนา
info นะครับ
ก็สะดวกนะ
หรือถ้าใครใช้
ทีก็ถึงแล้วอ่ะ
กล่องรุ่นที่เป็นเมนูภาษาไทยจะเป็นคำว่าข้อมูลนะครับกดไปสองครั้งนะครับ
สำหรับโครงการรถไฟฟ้าส่วนต่อขยาย
พอเรากดครั้งสองครั้งนะครับมันจะขึ้นระดับ
ก็จะผ่านเยาว
ความแรงนะครับกับคุณภาพนะครับ
ใจกลาง
ให้เราปรับเสาอากาศนะครับเพื่อให้
ซึ่ง
ว่าเราจะยึดเสาอากาศตรงไหนเพื่อให้สัญญาณมันแรงที่สุดนะครับ
ทำให้ย่าน
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
เปลี่ยนแปลงรอบใหม่เพราะคนเดินทางมาสะดวก
ก็ตอนนี้นะครับผมใช้เสาอ่า สิบสี่ อี นะครับ ซึ่งเราเพิ่งไปประกอบมาเนี่ยต่อเข้าหลังที่หลังเครื่องรับนะครับ ตอนนี้เสาเนี่ยคร่าวๆเนี่ยผมกะให้มันชี้ไปที่ดอยสุเทพนะครับตอนนี้รับสัญญาณ คุณภาพได้ประมาณ สี่สิบ นะครับความแรงได้ประมาณ สามสิบ นะครับหลักๆคือให้เน้นตรงดูตรงตรงคุณภาพนะครับ ถ้าได้ใกล้ร้อยมากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับเดี๋ยวเราลองมาปรับกัน ก็ตอนนี้ผมหมุนเสาไปเรื่อยๆนะครับ เห็นว่าตอนนี้ขยับขึ้นมาแล้วนะครับ ขยับมาแล้วห้าสิบ หกสิบนะครับ หกสิบแปดนะครับหกสิบแปด เจ็ดสิบนะครับ อ่า อ่าน่าจะตรงนี้แหละครับตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่รับสัญญาณได้แรงที่สุดละ นะครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันนะครับ คือถ้าเพื่อนๆหมุนเสาแล้วก็ตำแหน่งของคุณภาพเนี่ยได้ตรงไหนที่ว่าแรงที่สุดเราก็จะล็อกแล้วก็จะหันเสาไปด้านนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการปรับตั้งคร่าวๆนะครับ อ่าหรือว่าเดี๋ยวเราจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือให้ลองใช้ตัวช่วยนะครับก็คือจะใช้แอปในมือถือช่วยนะครับแต่ตอนนี้สัญญาณประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ก็สามารถรับชมทุกช่องได้สบายๆแล้วครับ ก็สำหรับแอปที่ใช้หาทิศทางของสถานีส่งเสาอากาศดิจิตอลทีวีนะครับก็แอปจะมีชื่อว่า ดี ที ที Service Area นะครับให้เพื่อนๆเปิด จี พี เอส ก่อนนะครับ พอเปิด จี พี เอส เสร็จนะครับ แอปสามารถโหลดได้จาก Play Store นะครับแอปชื่อ ดี ที ที Service Area นะครับ เมื่อเปิดขึ้นมานะครับแอปจะบอกว่าตำแหน่งที่เราอยู่ใกล้นะครับ สถานีอยู่ใกล้สุดตอนนี้ผมอยู่ใกล้สถานีเชียงใหม่นะครับห่างออกไป สามสิบจุดห้า กิโลเมตร ในกรอบเหลืองๆนี้นะครับก็คือทิศทางซึ่งผมจะต้อง หมุนนะครับโทรศัพท์นะครับให้ชี้ไปในทิศทางเดียวนะครับ คือสีเหลืองนะครับเนี่ยมันต้องชี้ชี้ไปทางนี้นะครับ อ่าผมก็จะได้ทิศทางละว่าคร่าวๆก็คือประมาณนี้นะครับองศานี้ก็จะคือรับสถานี ที่ใกล้ที่สุดนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยู่ในจังหวัดอื่นนะครับก็ลองดูว่าจะต้อง หันเสาอากาศไปทางทิศทางไหนนะครับถึงจะรับสัญญาณจากสถานีส่งใกล้ๆได้นะครับ ซึ่งจากแผนที่เนี่ยจะเห็นว่าสถานีส่งเสาอากาศดิจิตอลเนี่ยมีครอบคลุมนะครับทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะครับ ครับและนี่ก็เป็นหลักการคร่าวๆนะครับในการหันทิศทางของเสาอากาศครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยเพื่อนๆก็คือ อาจจะหาตำแหน่งที่เหมาะสมในการวางเสานะครับแล้วก็หาตรงว่าจุดไหนเนี่ยมันรับสัญญาณได้แรงที่สุดนะครับ อย่างตอนนี้จะเห็นว่าตอนนี้ผมต่อไว้กับเสาเสาเล็กนะครับซึ่งซึ่ง มันก็จะแขวนและล็อกได้ประมาณนี้นะครับ ก็เสาเล็กๆนะครับ ห้า อี สีสีเขียวนะครับ ได้สัญญาณประมาณหกสิบสี่นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้ากล่องดิจิตอลของใครนะครับช่องมันไม่ตรงกับเลขที่เลขของช่องดิจิตอลนะครับที่เขาส่งออกมานะครับลองลองยกตัวอย่างอย่างเช่นว่านะครับ อย่างของผมเนี่ยตอนนี้ช่อง two for you เนี่ยมันเป็นช่องสิบสองนะครับ แทนที่อ่า มันจะเป็นช่อง ยี่สิบสี่นะครับ แต่มันกลายเป็นช่องสิบสองนะครับวิธีแก้ก็คือให้เพื่อนๆกด เมนูนะครับกดเมนูนะครับ จากนั้นให้มาที่หัวข้อ แอล ซี เอ็น นะครับ แล้วให้เลือกเปิดนะครับ กดโอเคครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็กด exit นะครับออกไปนะครับ อ่าทีนี้จะเห็นว่าช่องเนี่ยมันก็จะกลับมาเป็นเลข ซึ่งเราคุ้นเคยกันแล้วนะครับอย่างเช่นช่อง two for you ก็จะเป็นช่องยี่สิบสี่นะครับ ช่องสามสิบสามก็จะเป็นช่องสามช่องสามสิบห้าก็จะเป็นช่องเจ็ดนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ อ่าผมจะลองไปมักอื่นหรือไปช่องอื่นบ้างนะครับ จะดูว่าจะรับสัญญาณได้ดีขนาดไหน ตอนนี้รับสัญญาณช่อง ทู ได้ประมาณห้าสิบนะครับ ทีนี้อยากให้ลองเปรียบเทียบนะครับว่าระหว่าง เสาที่เราทำมานะครับ ซึ่งมันจะมีอยู่สองตัวนะครับ ตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวเล็กหรือว่าตัว ห้า อี เนี่ยนะครับ กับอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัว สิบสี่ อี นะครับ ตัวยาวๆเนี่ยนะครับ อันไหนจะรับสัญญาณได้ดีกว่ากัน เพื่อนๆเห็นว่าตอนนี้ผมตั้งเสา สิบสี่ อี อยู่นะครับ ตอนนี้มันจะรับสัญญาณได้ประมาณ เจ็ดสิบ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสลับสายดูนะครับ ว่าถ้าเปลี่ยนมาใช้เสาอันเล็กเนี่ยสัญญาณมันจะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลองมาสลับกัน ก็สำหรับเสาช่องนี้นะครับ สัญญาณก็จะ drop ลงมานิดนึงนะครับ ถ้าเทียบกับตัว สิบสี่ อี นะครับ แต่ก็ ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับระยะทางนะครับ คือคือถ้าบ้านของ เพื่อนๆเนี่ยไม่ได้ไกลจากสถานีส่งมากนะครับ ก็จะใช้เสาเล็กเนี่ยหรือว่าเสา ห้า อี นะครับ ก็ก็พอได้นะครับ แต่ถ้าอยู่ไกลๆหรืออยู่ในพื้นที่ที่เป็นป่าเขาก็อาจจะต้องใช้เสา สิบสี่ อี นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ เท่านี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะรับชมแล้วก็ กล่องรับสัญญาณดิจิตอลนะครับ ได้สัญญาณภาพชัดนะครับ แล้วก็ ดูฟุตบอลโลกได้ทุกครบทุกนัดครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับผม